ได้รออัปเดตและรอล้อรอมาตั้งนานแล้ว <laughs> คือเออไม่ได้ stream นะ แต่รออัปเดตนะครับผม และแล้วผมก็ต้องเข้าไปที่ แน่นอนว่าตัวใหม่มันต้องมาแน่ๆเลย ชัวร์ๆเดี๋ยวเข้ามาที่ตู้แซ่เฮ้ยมีไททันลิง โอ้เอเลนเยเกอร์แล้วผมต้องจัดเอเลนเยเกอร์อย่างหนาหนมแน่นอน เพราะว่าผมต้องเอามารีวิว หรือว่าจะสุ่มดีวะ ผมได้ตัดสินใจที่จะสุ่มมันอย่างบ้าคลั่งอย่างนั้นเหรอ ติดร้อยห้าสิบเพชรไป มันต้องออกแล้ว รอบเดียวออกได้ไหมน้อง <laughs> พี่ไม่อยากเปลืองเยอะ เดี๋ยวผม double เข้าไปครับ เกลือ แล้วแล้วผมก็ต้องตัดสินใจที่จะสุ่มอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง มาสิครับ ก็มาดิฮะ เฮ้ย เอาเกลืออีกแล้ว และผมก็ไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวที่จะจัดชุดใหญ่ให้กับเอเลนเยเกอร์อีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะเป็นลูกรักของผมในอนาคตอะ มาดิ ก็มาดิครับ เฮ้ย แปลกๆว่ะ เออ เกลือล้วนๆเลยชิบหาย งั้นแล้วมันก็ไม่ออก ไม่ออกเลยเหรอ เดี๋ยวผมก็อีกครั้งหนึ่ง และอีกหลายๆครั้ง เบิ้ลไปดิครับ เฮ้ย บ้าน่ะ มันไม่มาอีกแล้วนะครับ และผมก็ต้องเบิ้ลอีก มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่วะ เอาอีกแล้ว เอาแล้ว เกลือแน่ๆ ไม่ออก โอ้พระเจ้า แล้วแล้วมันก็ไม่ออกอีกแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องเบิ้ลอีกครั้ง และอีกหลายๆครั้งและหลายๆหลายๆครั้ง เฮ้ย เมตาไนท์มาทำไมเนี่ย เฮ้ย บ้าน่ะ ไม่ออก รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะหมด สามพัน เท่ากับ หกพัน ของฝั่งตรงข้ามเลยก็ว่าได้ คือเพชร คือเพชรมันหักสองเท่าอ่ะ เออ ไม่ออกแล้วเหรอ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองดูทีละครั้ง เพื่อเรื่องของผมจะออกทีละครั้งแบบวันพันแมนเดอะสตองเก็ตโมบาย มาเถอะนะ มาเถอะ บ้าน่ะ ไม่มาเหรอ บ้าน่ะ เอ้ย ไม่ออก ออกง่ายๆมาหน่อยเถอะครับ พี่ครับ ผมขอแหละ ไม่ออกแน่ๆ ผมเดาเลยว่าไม่ออก ไม่ออก ออกถ้าเอาเลยแดกเอ้ย ไม่ใช่ คนละออกกันแล้ว เฮ้ย เจี๊ย ผมตัดสินใจที่จะไปแลกเพชรอีกครั้ง โอ้โหเดี๋ยวหมดตูดแน่ๆเดี๋ยวผมจะตะลุงมันหมดเป็นหมื่นแน่เลยนะเว้ย เฮ้ย ผมได้หมดไปอีก สามพัน เพชร แน่นอนรอบปีนี้ สามพัน เนี่ย มันจะออกไหมเนี่ยสรุปแล้วกูสุ่มไปกี่พันแล้ววะ หกพัน หมื่นสองแล้วนะวะเนี่ย แต่ผมหมด สามพัน รอบนี้ ผมสุ่มไปทั้งหมด หมื่นสองพัน แล้ว เออ เดี๋ยวคนนี้ว่าเจ็บจัดจัด จะสุ่มไปทำไม หมื่นสองพัน ฮะ เดี๋ยวผมก็ double ไปครับ แป๊บเดี๋ยวเป็นทางลัดเรื่องหกดาว เอามารีวิว โอ้โห แม่งไม่ออก ไม่ออกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะออก เดี๋ยวผมก็สุ่มไปอีกครั้งหนึ่ง และอีกหลายๆครั้ง ไม่ครั้งหนึ่งแหละ เอ้ยเหี้ยเกลือ ไม่ออกแล้ว แล้วผมก็ต้องสุ่มไป สันใจที่จะวนเวียนนิดหน่อยเฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะผมจะมีแผนการรับอีโวเว้ย ถ้าอีโวปุ๊บมันจะสุ่มแล้วไม่เห็นเว้ยนี่ครับพระประตูอีโวอีโวลูชั่น แล้วก็ กดแลกเพชร พอดีหมดสามพันเอ้ยไม่เอาหมดไปหกพันแล้วตัดค่ามือกูลืมอัดมาเนี่ยโอ้พันพันแปดพันแล้วเท่าไหร่แล้ววะหมื่นห้าแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห หมดไปเท่าไหร่โอ้กระเป๋าเต็มเฮ้ยผมก็เลยเอะใจว่ากระเป๋ากูมีอะไรนะเฮ้ย เอ๊ะกูเคยสุ่มเอเลนไว้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วผมก็เลื่อนลงมาอย่างใจจดใจจ่ออย่าบอกนะกูมีเอเลนน่ะ บ้าน่ะ อย่าบอกนะ ไททันคอนก็มี อย่าบอก นะโอ้ยชิบหายมีเอเลนเป็นร้อยตัวอะไรเชี่ย แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อเครื่องยังแพงไปอย่างชิบหายก่อนที่จะทำลายเครื่องนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนผมมีร้านแนะนำ Kitsune Shop บริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการกดเพชรแมป All Star และบริการกดผลแมพ Blox Fruits บริการกด game pass แมพ Blox Fruits และมีบริการกด game pass และกดผล King Legend เฮ้ยพูดเยอะมันมีทุกอย่างแล้วจริงร้านเนี้ยบอกคำเดียว Oh my god เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมยังลืมแมปอนิเมะไฟติ่มด้วยนี่หว่า ผมได้รวบรวมทุกอย่างไว้ที่นี่หมดแล้วอยากได้ก็ไม่ห้าวเลยด้านล่างคลิปไง และผมก็ตัดสินใจที่จะ ปงเอเลนและมารีวิวไททันลิงก่อนเพราะว่าสุ่มครั้งเดียวมันก็ได้แล้ว <laughs> ดวงมันตึงอะน้องเอาละครับเราจะมารีวิวไททันลิงกันก่อนและเอเลนเรามาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำเอเลนแล้วก็มารีวิวแล้วกันนะครับหุ้ยลงครั้งแรกด้วย damage สามพันหกร้อยเพราะใส่ off ไฟเอาซะงั้นกูใส่ off ไฟมานี่หว่า ผมขอโทษด้วยว่าอันนี้มันอาจจะลวกไปหน่อยแต่ว่ามันเป็นการคำรามเฮ้ย พ่นกลิ่นปากออกมาแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะเหมือนมีอะไรตกลงมาด้วยวะเฮ้ย อะไรวะโอ้ยมีไททันตกลงมาครับท่านผู้ชมจิตเคมันเป็นอะไรสุดยอด Amazing สุดๆมีไททันตกมาเนี่ยนะปูม อย่างหล่อเท่และมีสไตล์ลาดเลเบล หล่อเท่จริงๆเราเอาไอ้กันไปก่อนเพราะว่ามันตีธาตุไม่ได้นะครับแถมเป็นธาตุใบไม้อีกแล้วเหรอ โอ้โหธาตุใบไม้ เท่จริงๆเท่ปะ เฮ้ยผมก็ว่าไม่อ่ะแต่ตอนนี้ผมก็ต้องอัปเกรดไปอีกหนึ่งพันแล้วก็หนึ่งพันแล้วก็พันสองเฮ้ยอัพถูกนะเนี่ยแล้วก็พันสี่แล้วก็ พันอุ้ยเปลี่ยน animation skill กลายเป็นลิงยักษ์ลิงจักจักรักจริงๆในการปาก้อนหินเข้าเบ้าหน้าศัตรู อย่างโหดร้ายต้องไม่เข้าเชี่ยอะไรเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรล่ะเชี่ยเท่เชี่ยเลยโอ้โหดูดิครับ เก็บรายละเอียดสัสๆและไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอวะเนี่ย ตูม เท่สัสๆแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะ เร่ง animation effect โอ้โห บอกเขาได้ว่า เท่เฮี้ยเฮี้ยแล้วผมได้แคปรูปไว้เลยบอกเขาได้ว่า ผมตัดสินใจที่จะมองลงไปเราจะเปิดอันนี้โอ้นั่นมัน หำลิง หำมาวะไม่น่าใช่หำน่าจะขนมากกว่า ทำไมตาก็ต้องไปมองตรงนั้นด้วยวะนั่นอะแล้วถ้าผมยิ้มทำไมจะบอกว่าใจเกเร นี่ปลาครับ ตามดิดเก้ เท่จริงเลยเท่สมาร์ทลาดเลเบลที่เคมีตรงตูดลิงนี่มี <laughs> มีธาตุใบไม้ติดด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวผมตัดสินใจที่จะ อัพมันพันสี่พันห้าแล้วก็สามพันเฮ้ยมีรูปกัดตรงนี้ด้วยเหมือนเป็นอะไรคำรามหรือเปล่า เค เรากดไปดิด้วย damage สองหมื่นแปดพันระยะเป็นร้อยเลย โอ้โห คำรามครับครับกดกดแล้วไงต่อ ในการคำราม รอบดอกศัตรูชิดเค แล้วแล้วไงต่อเฮ้ย แล้ว โอ้ยมันเรียกไททันมาด้วย โอ้โหเยเก้ ในการเรียกไททันออกมาครับด้วย damage สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ระยะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าวิการโจมตีแปดบอกคำเดียวว่าเอเลนจะขนาดไหนอยากรีวิว
What? What the fuck?